น่าเอาไอ้อาร์ไปเล่น Butcher offlane เหมือนเมื่อวาน
ฮะ มีเมื่อวานก็เล่นให้แล้วไง
เมื่อวานเหรอ
ไม่ offlane เฮียครับหนึ่งลำ
เมื่อวาน เมื่อวานมันเป็นอันนั้นอะไรนะครับ มันเป็นเอ้ยกูตก
<laughs>
<laughs> เฮ้ยอาร์ต
อ้าว
ใช่คือกูบอกกูจะที่กูจะพูดเอ้ยมือเป็นไง
<laughs> เห็นเป็นกูไหม
ยิงอะไรอะ <laughs>
เห็นเป็นกูไหม
ทำไมมือมันบังกันนะแล้วกูดูอะไรอะ เออ <laughs> มาว่ะแล้วเพื่อนกูขึ้นรถมาเอ้ย
ใครไม่รอจะบัวลอยนะครับ
แล้วชนเอ้ยไม่ตายวะ
ไม่ใช่แม่งกด E ขึ้นมาด้วยไอ้เหี้ย
กดอีแล้วยิงรถไอ้เหี้ย เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันลงตรงนี้ ช่วยด้วย
จริงเหรอ
ใช่มันลงข้างหน้าเลยแล้วขึ้นสลิงวะ
เออ โอ้โห
โอ้หน้ากูยังไงมาดิเหี้ยมาดิมาดิ มาดิกูตายไปเลยเหี้ยมาอย่างนี้ไอ้สัตว์
ไออาร์ตเพื่อนรัก
ไอ้อาร์ต
เจอกันในวงแล้วกัน
ช่วยด้วย เออ ไอ้อาร์ตมันเหล่งเหี้ยอะไรวะมือมึงเป็นกันนะ ไม่เข้าใจเลยทำไมมันเป็นอย่างนั้นอุ้ย
ภารณพัฒน์นี่คือภารกิจของเรา
ไม่เก็บอ่ะ
เราโอเคกูไม่มีเลือดแล้วนะพัฒน์
เอ่อไม่ใช่แค่มึงที่ไม่มีเลือดกูเพิ่งคิดได้อีกทีหนึ่ง
เกี่ยวคนไปนี่จะได้พ้นอ๋อคุณมีรถคุณมีรถ
เอาละแต่เราไม่มียาเลยคุณพัฒน์คุณขึ้นมาเดินไหม
เอางี้เดี๋ยวขอเก็บมันก่อนแล้วกัน
รับทราบคุณขึ้นมาเดินนี้
เฮ้ย ไอ้กูมียาหรือ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็มึงลงมาแล้วก็เอามาหารกันคนละอันวะเย็บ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 
เปล่าไม่รู้
เรามีเวลาเหลือเฟือไม่ไกลเท่าไหร่
กูอยาก กูอยากรีบยังไงไม่รู้
หอ
โอ้โหไม่ไกลเท่าไหร่ เฮ้ยเกมหน้าปะกูขอร้องละ
<laughs> เฮ้ยอาร์ตรอแล้ว
เฮ้ย
อย่าอย่าอย่ายี่สิบอันเอาไม้หมด
เฮ้ยหมดแล้วไอ้เหี้ย
อย่าจะบดเอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปได้ไปได้ เฮ้ยเป็นไง
เฮ้ยเอาว่าไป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 
เหี้ย อีเสียนะน้องแต่กูมองไม่เห็นทางนะไอ้เหี้ย
โหไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยสัตว์
ข้างหน้าตกไป <laughs>
เอ้า
อ๋อเอ้ยเอ้าเข้าได้ไงอะ ไม่ไม่
มันเป็น
เฮ้ย โอเค
เฮ้ย อ้า
คอนเทนต์อีกแล้วเพื่อนกู สัตว์
โอ้มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยสัตว์
เหี้ย คอนเทนต์อีกเลย